จัดอันดับกับ PN EP นี้ขอเสนอ สิบ สุนัขพันธุ์เล็ก น่ารัก ที่คนนิยมเลี้ยง สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงน้องหมาน่ารักน่ารักไว้สักตัว แต่ทว่าเนื้อที่ภายในบ้านนั้นมีจำกัด หรือไม่ก็มีเรื่องของปัจจัยต่างๆ นานา ที่ไม่สะดวกจะเลี้ยงสุนัขตัวโตๆ เหล่าบรรดาสุนัขสายพันธุ์เล็กทั้งหลาย จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เจ้าตูบสายพันธุ์เล็กก็มีมากมายหลากสายพันธุ์ให้ได้ดูแลอีก ฉะนั้นแล้ว เราลองมาดูกันหน่อยว่า มีสุนัขพันธุ์เล็กตัวไหนบ้าง ที่ผู้คนนิยมเลี้ยงกัน แล้วสายพันธุ์ไหนที่เหมาะและถูกชะตากับคุณมากที่สุด พร้อมวิธีการดูแลสุนัขพันธุ์เล็กแต่ละสายพันธุ์ด้วย ไปชมกันว่า สิบ สุนัขสายพันธุ์เล็ก น่ารัก ที่คนนิยมเลี้ยง จะมีน้องๆสายพันธุ์อะไรกันบ้าง สนับสนุนช่องเราง่ายๆ ด้วยการไม่กดข้ามโฆษณาระหว่างคลิปนะครับ สายพันธุ์ที่ สิบ บีเกิล ในระยะนี้ เรามักได้เห็นความน่ารักของเจ้าตูบพันธุ์บีเกิลผ่านสื่ออยู่บ่อยๆ จนทำให้หลายคนตกหลุมรักเจ้าตูบพันธุ์นี้ซะจนอยากได้มาเลี้ยงสักตัว ก็เพราะเจ้าบีเกิลเป็นน้องหมาที่มีใบหน้าน่ารัก หูปรก ดวงตากลมโตสีน้ำตาลอ่อน แถมยังเป็นสุนัขที่รักเด็ก เข้ากับคนง่าย และเข้ากันได้ดีกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆด้วย แถมมันยังติดอันดับ หนึ่งในสิบสุนัขที่มีความนิยมมากว่า สามสิบ ปี และเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่นิยมในสหรัฐอเมริกา บีเกิลเป็นสุนัขขนาดเล็กถึงกลาง มีลักษณะเด่นคือหูยาวตก ดวงตากลมโต และท่าทางร่าเริง มีถิ่นกำเนิดในประเทศอังกฤษ และเป็นที่รู้จักในฐานะสุนัขล่ากระต่าย ที่มีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นเป็นเลิศ อุปนิสัย เป็นมิตร และร่าเริง บีเกิลเป็นสุนัขที่มีอุปนิสัยเป็นมิตร เข้ากับคนง่าย และชอบอยู่ร่วมกับเด็ก ขี้เล่น และสนุกสนาน มีพลังงานสูง และชอบทำกิจกรรมต่างๆ ฉลาดแต่ดื้อรั้น สามารถเรียนรู้คำสั่งได้ดี แต่บางครั้งก็อาจดื้อรั้น และต้องการการฝึกที่อดทนและสม่ำเสมอ มีสัญชาตญาณนักล่าสูง มีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม และชอบติดตามกลิ่นต่างๆ เห่าและหอนเก่ง อาจเห่าหรือหอนเมื่อรู้สึกตื่นเต้น หรือเมื่อได้กลิ่นที่น่าสนใจ ชอบอยู่เป็นฝูง โดยธรรมชาติแล้ว บีเกิลชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม การดูแล การออกกำลังกาย ต้องการการออกกำลังกายในระดับปานกลาง ควรพาเดินเล่นทุกวัน และมีเวลาให้วิ่งเล่นในพื้นที่ปลอดภัย การฝึก ควรเริ่มต้นฝึกตั้งแต่ยังเด็ก เน้นการควบคุมสัญชาตญาณการดมกลิ่น และการเรียกกลับ การดูแลขน ดูแลง่าย เพียงแค่แปรงขนสัปดาห์ละครั้ง อาหาร ควรควบคุมปริมาณอาหาร เพื่อป้องกันภาวะน้ำหนักเกิน ข้อเท็จจริงน่ารู้ เสียงเห่าหอนของบีเกิลมีลักษณะเฉพาะที่เรียกว่า baying บีเกิลได้รับการนำมาใช้เป็นสุนัขดมกลิ่นในหลายหน่วยงาน เนื่องจากมีความสามารถในการดมกลิ่นที่ดีเยี่ยม หากคุณกำลังพิจารณาเลี้ยงบีเกิล ควรเตรียมพร้อมที่จะให้ความรัก การดูแล และการฝึกฝนที่เหมาะสม เพื่อให้พวกเขามีความสุข และมีสุขภาพที่ดี สายพันธุ์ที่ เก้า ปักกิ่ง ปักกิ่ง เป็นสุนัขขนาดเล็กที่น่าสนใจสายพันธุ์หนึ่ง พวกมันมีบุคลิกลักษณะผสมกัน ระหว่างความน่ารักประหลาดประหลาด มีหน้าตาสั้นๆแบนๆ จมูกทู่ๆ ตากลมโต และยังขึ้นชื่อในเรื่องความทรนง เคยได้รับฉายาราชาแห่งสุนัขด้วย สำหรับในประเทศไทยเรา สุนัขพันธุ์ปักกิ่ง เคยเป็นสุนัขที่ฮอตฮิตอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนจะค่อยๆลดความนิยมลง เพราะสายพันธุ์แท้ๆในปัจจุบันเริ่มหายาก การเลี้ยงดูค่อนข้างลำบาก และอากาศในบ้านเราเป็นศัตรูตัวฉกาจของปักกิ่ง แต่ก็ยังคงมีผู้คนจำนวนไม่น้อย ที่หลงใหลในเสน่ห์ของสุนัขพันธุ์นี้ สุนัขปักกิ่ง เป็นสุนัขขนาดเล็ก มีขนยาวฟู คล้ายสิงโต มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน เป็นสุนัขของราชวงศ์มานานกว่า สองพัน ปี อุปนิสัย รักใคร่ ซื่อสัตย์ ผูกพันกับเจ้าของ สง่างาม มั่นใจในตัวเอง ดื้อรั้นบ้าง ระวังตัว เห่าเก่ง เหมาะเป็นสุนัขเฝ้าบ้าน เข้ากับเด็กได้ แต่ควรดูแลใกล้ชิด อาจไม่เข้ากับคนแปลกหน้า และสัตว์อื่น การดูแล ขน ต้องการการดูแลสูง แปรงทุกวันเพื่อป้องกันขนพันกัน และตัดแต่งขนเป็นประจำ ออกกำลังกาย ปานกลาง เดินเล่นสั้นๆ ระวังอากาศร้อนจัด ฝึกได้ แต่ต้องอดทน และใช้แรงจูงใจ อาหาร ควบคุมปริมาณ ระวังน้ำหนักเกิน ข้อควรรู้ มีนิสัยเหมือนสิงโตน้อย มีความกล้าหาญ และสง่างาม เห่าเสียงดังเพื่อเตือนภัย ไม่เหมาะกับอากาศร้อนชื้น สายพันธุ์ที่ แปด ยอร์กเชียร์เทอเรีย หากพูดถึงสุนัขโนเนมแห่งท้องทุ่ง และเหมืองถ่านหินอ้างว้างห่างไกลเมืองยอร์กเชียร์ ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ มีชีวิตประจำวันเป็นสุนัขใช้งาน รับหน้าที่ในการตามล่า และไล่จับเจ้าหนูตัวร้ายจอมป่วน แต่มาวันนี้ หากลองพิมพ์ชื่อของเจ้าตูบแสนซนนี้ลงในอินเทอร์เน็ต คงมีเรื่องราวมากมายปรากฏขึ้น ให้อ่านกันไม่หวาดไม่ไหว หลายคนคงนึกออกแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเรากำลังพูดถึงเจ้าสุนัขตัวน้อยขนยาว สายพันธุ์ยอร์กเชียร์เทอเรีย หรือที่นิยมเรียกกันสั้นๆว่า ยอร์กี้ นั่นเอง ยอร์กเชียร์เทอเรีย เป็นสุนัขขนาดเล็ก ขนยาวสลวยเป็นประกายสีน้ำตาลทอง และน้ำเงินเทา มีถิ่นกำเนิดในเทศมณฑลยอร์กเชียร์ ประเทศอังกฤษ เดิมทีเลี้ยงไว้จับหนูในโรงงานทอผ้าและเหมือง อุปนิสัย ร่าเริง ขี้เล่น กล้าหาญ ฉลาด เรียนรู้เร็ว รักเจ้าของ ขี้อ้อน อาจจะหวงตัวและเห่าเก่ง ต้องการความสนใจ การดูแล ขน ต้องการการดูแลสูง ต้องแปรงขนทุกวัน เพื่อป้องกันการพันกัน และควรพาไปตัดแต่งขนเป็นประจำ ออกกำลังกาย ต้องการการออกกำลังกายในระดับปานกลาง เดินเล่นสั้นๆก็เพียงพอ ฝึกได้ดี แต่ต้องมีความอดทนและสม่ำเสมอ อาหารให้ในปริมาณที่เหมาะสมกับขนาดตัว ข้อควรรู้ เป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมในฐานะสุนัขประดับ ขนยาวสลวย ต้องได้รับการดูแลอย่างดีเพื่อความสวยงาม และสุขภาพผิวหนัง สายพันธุ์ที่ เจ็ด แจ็ครัสเซลเทอเรีย เจ้าตูบตัวจ้อย ฉลาด น่ารัก แต่แอบซนสุดๆ อย่างสุนัขพันธุ์แจ็ครัสเซลเทอเรีย กำลังเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย เพราะมันเหมาะสำหรับเลี้ยงในบ้านได้อย่างไม่มีปัญหา เพราะแจ็ครัสเซลเทอเรียเข้ากันได้ดีกับสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆ หรือเจ้าของ ดังนั้นจึงเหมาะเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา และด้วยบุคลิกอันกระฉับกระเฉงของมัน จะทำให้คุณเพลินกับมันไปได้อย่างง่ายดาย แจ็ครัสเซลเทอเรีย เป็นสุนัขขนาดเล็กถึงกลาง มีพลังงานสูง ร่าเริง และฉลาด มีถิ่นกำเนิดในประเทศอังกฤษ พัฒนาขึ้นเพื่อล่าสุนัขจิ้งจอก อุปนิสัย และบุคลิกภาพ มีพลังงานสูง และขี้เล่น ฉลาดและสามารถฝึกได้ง่าย แต่ก็อาจมีนิสัยดื้อรั้น กล้าหาญและไม่กลัว มีสัญชาตญาณในการล่าเหยื่อสูง อาจเห่าเก่ง ซื่อสัตย์ และรักใคร่ต่อครอบครัว อาจไม่ค่อยเข้ากับเด็กเล็ก หรือสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กอื่นๆ เสมอไป การดูแล การออกกำลังกาย ต้องการการออกกำลังกายอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง การฝึก การเข้าสังคมตั้งแต่เนิ่นๆ และการฝึกที่สม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ การดูแลขน ค่อนข้างง่าย แปรงขนสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอ กิจกรรม ชอบกิจกรรมต่างๆ เช่น การขุด การไล่จับ และการสำรวจ ควรมีรั้วรอบขอบชิด สิ่งที่ควรทราบ มีสัญชาตญาณนักล่าที่แข็งแกร่ง และอาจไล่จับสัตว์เล็ก มีพลังงานสูง และต้องการการออกกำลังกาย และการกระตุ้นทางจิตใจอย่างเพียงพอ เพื่อป้องกันปัญหาพฤติกรรม การเข้าสังคมตั้งแต่ยังเด็ก มีความสำคัญเพื่อให้เข้ากับสัตว์และคนอื่นๆได้ดี สายพันธุ์ที่ หก เฟรนช์บูลด็อก เป็นเรื่องขำๆที่ว่า ท่าไม้ตายของเจ้าหมา ที่ชื่อเฟรนช์บูลด็อกนั้นเป็นหน้านิ่งๆ ที่ดูแล้วไม่รู้ว่าอารมณ์ไหน เพื่อที่จะหลอกล่อให้เราเข้าใกล้ เพราะหากเผลอสัมผัสลูบไล้เจ้าเฟรนช์บูลด็อกเมื่อใด รับรองได้ว่า คุณจะรู้สึกเหมือนโดนน็อกด้วยตาโตๆ หน้าย่นย่น หูกาง คล้ายค้างคาว ที่มองไปมองมากลับดูมีเสน่ห์ และสุดท้ายก็ตกเป็นทาสรักของเฟรนช์บูลด็อกอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียว เฟรนช์บูลด็อกเป็นสุนัขขนาดเล็ก มีลักษณะเด่นคือ หูตั้งตรงคล้ายหูค้างคาว หน้าสั้นย่น และรูปร่างกระทัดรัด มีนิสัยร่าเริง เป็นมิตร และปรับตัวเก่ง อุปนิสัยและบุคลิกภาพ ร่าเริง ขี้เล่น เป็นมิตร เข้ากับคนง่าย ฉลาดแต่ดื้อรั้นบ้าง ต้องการการฝึกที่อดทน ชอบอยู่ใกล้ชิดเจ้าของ และเป็นสุนัขที่ติดคน ไม่ต้องการพื้นที่มากนัก เหมาะกับการเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์ ไม่ค่อยเห่ามากนัก การดูแล การออกกำลังกาย ต้องการการออกกำลังกายในระดับปานกลาง เดินเล่นสั้นๆก็เพียงพอ ระวังอากาศร้อนจัด การฝึก ควรเริ่มต้นฝึกตั้งแต่ยังเด็ก เน้นความสม่ำเสมอ และใช้รางวัลเป็นแรงจูงใจ การดูแลขน ดูแลง่าย เพียงแค่แปรงขนสัปดาห์ละครั้ง การดูแลรอยย่น ทำความสะอาดรอยย่นบนใบหน้าเป็นประจำ เพื่อป้องกันการสะสมของสิ่งสกปรก และความชื้น สิ่งที่ควรทราบ เนื่องจากมีโครงสร้างจมูกสั้น จึงควรระมัดระวังเรื่องอุณหภูมิ โดยเฉพาะอากาศร้อนจัด อาจมีปัญหาเรื่องการหายใจเสียงดัง หรือกรน เป็นสุนัขที่ต้องการความรักและความสนใจจากเจ้าของมาก สายพันธุ์ที่ ห้า ชิวาวา จะเห็นได้ว่า เซเลบริตี้ในฮอลลีวูดหลายคน ชอบหิ้วเจ้าหมาตัวเล็กกระจิตริดไว้ในกระเป๋าข้างกาย เจ้าหมาที่ว่านั่นจะเป็นพันธุ์ใดไม่ได้เลย หากไม่ใช่พันธุ์ชิวาวา ซึ่งจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในสุนัขพันธุ์ที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก และในปัจจุบัน สุนัขพันธุ์ชิวาวากำลังเป็นที่นิยมกันมาก ของเหล่าผู้ที่รักสุนัข เพราะด้วยขนาดตัวของมัน และอุปนิสัยที่ขี้เล่น น่ารัก ผู้คนส่วนใหญ่จึงนิยมนำเจ้าชิวาวามาเลี้ยงนั่นเอง ชิวาวาเป็นสุนัขสายพันธุ์เล็กสั้นดูแลรักษาง่าย เพียงแค่แปรงขนสัปดาห์ละครั้ง ส่วนขนยาวอาจต้องการการแปรงที่บ่อยขึ้น เพื่อป้องกันขนพันกัน ความอบอุ่น เนื่องจากมีขนาดเล็ก และอาจมีขนไม่หนามาก จึงไวต่ออากาศเย็น ควรดูแลเรื่องความอบอุ่นในช่วงอากาศหนาวเย็น สิ่งที่ควรทราบ เนื่องจากมีขนาดเล็ก ควรระมัดระวังในการอุ้ม และดูแลเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ ต้องการความรักและความสนใจจากเจ้าของมาก ปัก ในปัจจุบัน คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักสุนัขสายพันธุ์ปัก เนื่องด้วยกระแสความนิยมในสุนัขสายพันธุ์นี้ ที่เริ่มมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะด้วยอุปนิสัยน่ารักน่าเลี้ยงก็ดี หรือจะด้วยรูปร่างหน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ มองอย่างไรก็ไม่เบื่อ ชวนให้หัวเราะ แล้วอารมณ์ดีทุกคราที่มองปักน้อย สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยหันมาเลี้ยงสุนัขพันธุ์นี้มากขึ้นตามลำดับ ด้วยความร่าเริงที่ไม่เหมือนใคร หน้าตาแลดูฉงนปนทะเลน และอารมณ์ดีอยู่ตลอดเวลา ทำให้ปักไม่เพียงแต่เป็นที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยเท่านั้น หากแต่ยังแพร่หลายมากขึ้นทั่วโลกอีกด้วย ปัก เป็นสุนัขขนาดเล็ก มีลักษณะเด่นคือหน้าย่น จมูกสั้น ตาโต และหางม้วน มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน เป็นสุนัขที่มีนิสัยร่าเริง ขี้เล่น และเป็นมิตร อุปนิสัยและบุคลิกภาพ ร่าเริงและขี้เล่น เป็นมิตรและเข้ากับคนง่าย ฉลาดแต่ดื้อรั้นบ้าง ต้องการการฝึกที่อดทน และสม่ำเสมอ ชอบอยู่ใกล้ชิดเจ้าของ และเป็นสุนัขที่ติดคน ไม่ต้องการพื้นที่มากนัก เหมาะกับการเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์ ไม่ค่อยเห่ามากนัก แต่ก็อาจเห่าเมื่อรู้สึกตื่นเต้นหรือต้องการความสนใจ การดูแล การออกกำลังกาย ต้องการการออกกำลังกายในระดับปานกลาง เดินเล่นสั้นๆก็เพียงพอ ระวังอากาศร้อนจัด การฝึก ควรเริ่มต้นฝึกตั้งแต่ยังเด็ก เน้นความสม่ำเสมอ และใช้รางวัลเป็นแรงจูงใจ การดูแลขน ดูแลง่าย เพียงแค่แปรงขนสัปดาห์ละครั้ง การดูแลรอยย่น ทำความสะอาดรอยย่นบนใบหน้าเป็นประจำ เพื่อป้องกันการสะสมของสิ่งสกปรกและความชื้น สิ่งที่ควรทราบ เนื่องจากมีโครงสร้างจมูกสั้น จึงควรระมัดระวังเรื่องอุณหภูมิ โดยเฉพาะอากาศร้อนจัด อาจมีปัญหาเรื่องการหายใจเสียงดัง หรือกรน ควรดูแลเรื่องความสะอาดของรอยย่นบนใบหน้าเป็นพิเศษ เป็นสุนัขที่ต้องการความรักและความสนใจจากเจ้าของมาก สายพันธุ์ที่สาม พุดเดิ้ล สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลได้ชื่อว่าเป็นสุนัขที่มีความนิยมอันดับหนึ่งของโลก และขึ้นชื่อว่าฉลาด ฝึกง่าย สอนง่าย ขี้อ้อน และประจบเก่งเป็นที่สุด แถมยังอดทนไม่ขี้แย เลี้ยงง่าย แม้จะปากเปราะไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นหมาที่เห่าไม่รู้เรื่อง ยิ่งในบ้านเรา พุดเดิ้ลสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงกันคือ พุดเดิ้ลทอย มันกลายเป็นหวานใจตัวจ้อย ของหลายหลายครอบครัว เพราะขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ แถมยังมีลักษณะเป็นเหมือนตุ๊กตาที่มีชีวิต สดใส มีชีวิตชีวา มีนิสัยรักสวยรักงาม ชอบเสริมสวย ชอบเที่ยว และเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวได้เร็ว พุดเดิ้ล เป็นสุนัขที่มีความฉลาด ขนหยิกเป็นเอกลักษณ์ และมีหลายขนาด ได้แก่ทอยพุดเดิ้ล มินิเจอร์พุดเดิ้ล และสแตนดาร์ดพุดเดิ้ล มีถิ่นกำเนิดในประเทศเยอรมนี เดิมทีใช้ในการเก็บนกน้ำ อุปนิสัยและบุคลิกภาพ ฉลาดมาก เรียนรู้เร็ว ฝึกง่าย ร่าเริง ขี้เล่น มีพลังงาน ซื่อสัตย์และผูกพันกับครอบครัว เข้ากับเด็ก และสัตว์เลี้ยงอื่นๆได้ดี หากได้รับการเลี้ยงดู และเข้าสังคมอย่างเหมาะสม สแตนดาร์ดพุดเดิลมักจะสุขุม และใจเย็นกว่าขนาดเล็ก การดูแล การดูแลขน ต้องการการดูแลสูง ต้องแปรงขนทุกวัน เพื่อป้องกันการพันกัน และควรพาไปตัดแต่งขนเป็นประจำ การออกกำลังกาย ต้องการการออกกำลังกายในระดับที่แตกต่างกันไปตามขนาด ทอยและมินิเจอร์ ต้องการน้อยกว่าสแตนดาร์ด การฝึก เนื่องจากฉลาด จึงฝึกได้ง่าย ควรฝึกอย่างสม่ำเสมอ อาหาร ให้ในปริมาณที่เหมาะสมกับขนาด และระดับกิจกรรม สิ่งที่ควรทราบ เป็นสุนัขที่ไม่ผลัดขน ทำให้เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ที่แพ้ขนสุนัข แต่ก็ยังสามารถก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ ต้องการการดูแลขนอย่างสม่ำเสมอ จากช่างตัดขนมืออาชีพ มีความสามารถในการเรียนรู้สูง เหมาะกับการฝึกต่างๆ เช่น การเชื่อฟังคำสั่ง การเล่นกีฬาสำหรับสุนัข สายพันธุ์ที่สอง ปอมเมอเรเนียน หากพูดถึงสุนัขตัวเล็กๆ ขนฟูฟู หางเป็นพวง จมูกแหลมแหลม ตาแป๋วเป็นประกาย แน่นอนว่าสุนัขที่ว่านี้คือ ปอมเมอเรเนียน ที่ไม่ว่าใครเห็นเป็นต้องขอจับ ขอสัมผัส ความน่ารักกันใกล้ๆ แต่ที่เห็นน่ารัก ดูบอบบางเหมือนคุณหนูแบบนี้ แท้จริงแล้ว ปอมเมอเรเนียน มีต้นตระกูลมาจากสุนัขลากเลื่อน ปอมเมอเรเนียน เป็นสุนัขขนาดเล็ก ขนฟูหนา มีเสน่ห์ ร่าเริง และฉลาด มีถิ่นกำเนิดในแถบปอมเมอเรเนีย ซึ่งเป็นพื้นที่ชายฝั่งทางใต้ของทะเลบอลติก ในประเทศเยอรมนีและโปแลนด์ อุปนิสัยและบุคลิกภาพ ร่าเริง สดใส มีชีวิตชีวา ขี้เล่น และชอบทำกิจกรรม ฉลาดและเรียนรู้ไว สามารถฝึกได้ง่าย กล้าหาญ และอาจคิดว่าตัวเองตัวใหญ่กว่าความเป็นจริง ซื่อสัตย์และรักเจ้าของมาก อาจเห่าเก่งและหวงอาณาเขต เข้ากับคนแปลกหน้า และสุนัขตัวอื่นได้ หากได้รับการเข้าสังคมที่ดีตั้งแต่ยังเด็ก อาจไม่เหมาะกับเด็กเล็กมากนัก เนื่องจากตัวเล็ก และอาจถูกเล่นแรงโดยไม่ตั้งใจ การดูแล การดูแลขน ต้องการการดูแลขนปานกลางถึงมาก ควรแปรงขนอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อป้องกันขนพันกัน และควรแปรงทุกวันในช่วงผลัดขน การออกกำลังกาย ต้องการการออกกำลังกายในระดับปานกลาง เดินเล่นในบริเวณบ้านก็เพียงพอ แต่ก็ชอบการเดินเล่นที่กระฉับกระเฉง การฝึก ควรฝึกตั้งแต่ยังเด็ก เน้นความสม่ำเสมอ และอดทน อาหาร ให้ในปริมาณที่เหมาะสมกับขนาด และกิจกรรม ควรแบ่งเป็นสองมื้อต่อวัน สภาพอากาศ ทนทานต่ออากาศเย็นได้ดี แต่ควรระวังอากาศร้อนจัด สิ่งที่ควรทราบ มีพลังงานสูง และต้องการการกระตุ้นทางจิตใจ อาจมีนิสัยดื้อรั้น และต้องการการฝึกที่สม่ำเสมอ ควรได้รับการดูแลเรื่องความสะอาดของช่องปากเป็นประจำ สายพันธุ์ที่หนึ่ง ชิสุ อาจเป็นเพราะภาพลักษณ์หมาน้อย ตากลมโต ผูกโบที่หน้าผาก มีขนยาวสวย ดูสง่างาม ขนาดพอเหมาะ พาไปไหนมาไหนได้ไม่ลำบาก แถมยังนิสัยเป็นมิตร ขี้เล่น และช่างประจบ เลยทำให้มีผู้คนจำนวนไม่น้อย หลงไหลได้ปลื้มเจ้าสุนัขพันธุ์ชิสุ และเลี้ยงเป็นสมาชิกสี่ขาประจำครอบครัวกันอย่างแพร่หลาย แต่รู้หรือไม่ว่าประวัติความเป็นมาของสุนัขชิสุ เป็นถึงหนึ่งในสามสุนัขชั้นสูง จากจักรพรรดิจีน ชิสุ เป็นสุนัขขนาดเล็ก ขนยาวสลวย มีถิ่นกำเนิดในประเทศทิเบต และเป็นที่นิยมในราชสำนักจีน มีนิสัยร่าเริง เป็นมิตร และปรับตัวเก่ง อุปนิสัยและบุคลิกภาพ ร่าเริง และขี้เล่น เป็นมิตรและเข้ากับคนง่าย รวมถึงเด็ก และสัตว์เลี้ยงอื่นๆ ฉลาดแต่ดื้อรั้นบ้าง ต้องการการฝึกที่อดทนและสม่ำเสมอ ชอบอยู่ใกล้ชิดเจ้าของ และเป็นสุนัขที่ติดคน ไม่ต้องการพื้นที่มากนัก เหมาะกับการเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์ ไม่ค่อยเห่ามากนัก การดูแล การดูแลขน ต้องการการดูแลสูง ต้องแปรงขนทุกวัน เพื่อป้องกันการพันกัน และควรพาไปตัดแต่งขนเป็นประจำ การออกกำลังกาย ต้องการการออกกำลังกายในระดับปานกลาง เดินเล่นสั้นๆ ก็เพียงพอ การฝึก ควรเริ่มต้นฝึกตั้งแต่ยังเด็ก เน้นความสม่ำเสมอ และใช้รางวัลเป็นแรงจูงใจ การดูแลดวงตา เนื่องจากมีขนยาวบริเวณใบหน้า ควรดูแลและทำความสะอาดรอบดวงตาเป็นประจำ เพื่อป้องกันการระคายเคือง สิ่งที่ควรทราบ เนื่องจากมีขนยาว จึงควรได้รับการดูแลเรื่องความสะอาดของขนอย่างสม่ำเสมอ ควรระมัดระวังเรื่องอุณหภูมิ โดยเฉพาะอากาศร้อนจัด เป็นสุนัขที่ต้องการความรัก และความสนใจจากเจ้าของมาก จบไปแล้วกับ สิบ สุนัขพันธุ์เล็กน่ารักที่คนนิยมเลี้ยง ชื่นชอบ หรือกำลังเลี้ยง หรือว่าเคยเลี้ยงสายพันธุ์ไหนกันบ้าง พิมพ์บอกเราที่ช่องคอมเมนต์หน่อยนะครับ ทุกความเห็นอาจมีส่วนช่วยในการพัฒนาคอนเทนต์ของช่องเราในคลิปต่อๆไปในอนาคต ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งหรืออยากให้เราทำเรื่องอะไร พูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ